สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ อ่าเป็นยังไงบ้างคะงานเก่านักเรียนคงจะทำเสร็จแล้วให้ไป ตรวจสอบลักษณะทางพันธุกรรมของตัวหนูเองและก็ของพ่อของแม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของยีน ดี เอ็น เอ แล้วก็โครโมโซมนะคะไปดูกันเลยค่ะ ยีน ดี เอ็น เอ และก็โครโมโซมนะคะลักษณะทางพันธุกรรมมีหน่วยย่อยๆควบคุมหน่วยที่ควบคุมนี้เราเรียกว่าเป็นยีนนะคะ ซึ่งพ่อแม่ถ่ายทอดยีนให้แก่ลูกยีนของพ่อแม่จะอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์อสุจิยีนของแม่อยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ไข่นิวเคลียสของเซลล์อสุจิและนิวเคลียสของเซลล์ไข่จะผสมกันหรือเรียกว่าการปฏิสนธิหรือว่า fertilization นะคะก็จะทำให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาเป็นไซโกตซึ่งได้ยีนครึ่งหนึ่งมาจากพ่ออีกครึ่งหนึ่งก็คือมาจากแม่นะคะซึ่งลักษณะนี้ก็คือเป็นลักษณะของโครโมโซมที่ได้มาซึ่งโครโมโซมก็คือสารหรือว่าพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งเป็นตัวกำหนดลักษณะต่างๆ ต่อเลยค่ะเมื่อได้เป็นไซโกตเป็นเซลล์ได้จากการปฏิสนธิและเกิดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์เหมือนกับเซลล์ที่ให้กำเนิดแล้วก็ และเหมือนกันทุกประการการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเกิดต่อเนื่องไปเรื่อยจนทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ภายใน มีนิวเคลียสมีเส้นใยที่ดูเหมือนกับคล้ายเส้นด้ายพันขดกันเกลียวกันอยู่เรียกว่าเป็นโครโมโซมนะคะซึ่งโครโมโซม ก็คือลักษณะของสารพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตซึ่งเป็นตัวกำหนดลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีตาสีผมความสูงและควบคุมการทำงานของร่างกายการแสดงออกของเซลล์นะคะ เขาบอกว่ามนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบหก โครโมโซมนะคะอันนี้ออกข้อสอบบ่อยนะคะเจอบ่อยมากเลยถ้าเขาถามว่ามนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมดกี่โครโมโซมนักเรียนจะต้องตอบว่า สี่สิบหก โครโมโซมนะคะหรือ ยี่สิบสาม คู่นะคะ มี สี่สิบหก โครโมโซม ยี่สิบสาม คู่ ซึ่งแบ่งออกเป็น มีโครโมโซมเป็นสองชุดหรือเขาเรียกว่า สอง เอ็น นะคะก็คือเป็นโครโมโซมจำนวน ยี่สิบสอง คู่เราเรียกว่าเป็นออโตโซมออโตโซมก็คือโครโมโซมร่างกายนะคะซึ่งเหมือนกันกับในเพศชายแล้วก็เพศหญิงผู้หญิงกับผู้ชายจะมีโครโมโซมเท่ากันนะคะก็คือ สี่สิบหก โครโมโซมหรือว่า ยี่สิบสาม คู่นะคะแล้วก็จะเป็นออโตโซม ยี่สิบสอง คู่แล้วก็เป็นโครโมโซมเพศอีกหนึ่งคู่ก็จะรวมกันแล้วเป็น ยี่สิบสาม คู่นะคะ เป็นโครโมโซมที่ใช้ระบุว่าเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะคะ เนื่องจากว่าเพศชายแล้วก็เพศหญิงมีโครโมโซมชนิดนี้แตกต่างกัน ถ้าเป็นเพศชายโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม จะให้เป็นโครโมโซม X นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายจะให้เป็นโครโมโซม X แต่ถ้าเป็น ลักษณะของโครโมโซมจะสั้นกว่านะคะ ถ้าเป็นโครโมโซมเพศหญิงก็จะให้โครโมโซมคู่ ยี่สิบสาม เป็นอะไรคะ ผู้ชายก็จะให้เป็น เอ็กซ์ วาย ถ้าเป็นเพศหญิงโครโมโซมเพศทั้งสองโครโมโซมก็จะเป็น X นะคะ ก็คือเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าผู้ชายจะเป็น เอ็กซ์ วาย ผู้หญิงก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ นี่คือลักษณะของโครโมโซม เพศชายก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย X จะยาว Y ก็จะสั้น แต่ถ้าผู้หญิงก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ก็คือเท่ากัน อย่าลืมว่าเป็นออโตโซม ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นโครโมโซมเพศหนึ่ง รวมกันเป็น ยี่สิบสาม คู่ หรือว่า สี่สิบหก โครโมโซมนะคะ นี้มาดูการปฏิสนธิระหว่างเซลล์อสุจิเพศชายกับเซลล์ไข่เพศหญิง โอกาสที่ลูกจะเกิดมาเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนั้นขึ้นอยู่กับโครโมโซมของพ่อนะคะ ถ้าลูกได้รับโครโมโซม Y จากพ่อและ X จากแม่ก็จะเป็นเพศชายนะคะ แต่ถ้าได้รับโครโมโซม X จากพ่อและ X จากแม่ก็จะได้เป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผู้ชายก็คือ เอ็กซ์ วาย นี้เขาบอกว่าจำนวนโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไป สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะ มีชนิดพันธุ์แล้วก็เป็นสปีชีส์ จะมีจำนวนโครโมโซมคงที่นี้มาดูตารางแสดงจำนวนโครโมโซม ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ ถ้าเป็นถั่วลันเตาก็จะมีโครโมโซมร่างกาย สิบสี่ โครโมโซม โครโมโซมร่างกายเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรคะ ออโตโซม แล้วก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เจ็ด นะคะ หัวหอม สิบหก เซลล์สืบพันธุ์แปด แต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันเหมือนกับมนุษย์เห็นไหมคะ มนุษย์มีเซลล์เซลล์ร่างกาย สี่สิบหก ในเซลล์สืบพันธุ์เป็น ยี่สิบสาม นะคะ เรียนดูในตาราง เขาบอกว่าถ้าเราคล้ายโครโมโซม ที่พันเป็นเกลียวออกมาเป็นโครโมโซมหรือว่าเป็นเส้นด้าย ถ้าเราเอาโครโมโซมนั้นอะ มาดึงออกหรือว่ามาคลายเกลียวออก เราจะพบว่ามันจะมีสารเคมีชนิดหนึ่งอยู่ เขาเรียกว่า deoxyribonucleic acid หรือว่า ดี เอ็น เอ นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ เวลาเขาจะตรวจ ผู้ร้ายหรือว่าตรวจหาลักษณะของลูกที่หาพ่อแม่ไม่เจอเขาก็จะตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อหาลักษณะของโครโมโซมที่เหมือนกับพ่อแม่ ซึ่งตัวย่อของมัน ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก deoxyribonucleic acid ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมที่ประกอบด้วยยีนจำนวนมาก เป็นพันๆยีน ยีนหนึ่งยีนจึงเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ฉะนั้นใน ดี เอ็น เอ จะมีหมู่น้ำตาล ดีออกซีไรโบส หรือว่าหมู่ฟอสเฟต มีเบสอยู่สี่ตัวคืออะดีนีนใช้แทนด้วยตัว A ไทมีนก็คือตัว T กัวนีนก็คือตัว G แล้วก็ไซโตซีนก็คือตัว C นะคะ พวกนี้จะเป็นโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ มีลักษณะเหมือนบันไดเวียนที่ประกอบด้วยน้ำตาล ดีออกซีไรโบส แล้วก็หมู่ฟอสเฟตเป็นราวบันไดมีเบสทั้งสี่จับคู่กันเป็นขั้นบันไดไปนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของโครโมโซมนะคะ ที่เราคลายเกลียวออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันยังประกอบกันอยู่นะคะ ถ้าเราดึงเกลียวมันออกมา มันก็จะเป็นสารพันกันอยู่แบบนี้ เขาบอกว่ายีน ดี เอ็น เอ และโครโมโซมมีความสัมพันธ์กันโดยบางส่วนของ ดี เอ็น เอ จะทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะว่า เรามีลักษณะเหมือนใคร หลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้ดูคลิปความสัมพันธ์ระหว่างยีนและก็ ดี เอ็น เอ แล้วก็โครโมโซมนะคะ หลัง ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปนะคะ หลังจากจบคลิปแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วก็ เก้าสิบสาม นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ